สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาถักที่คาดผมนะคะ แบบใส่กระดุมกันนะคะ ตรงท้ายทอยนะ หรือว่าเราจะเอาจุดนี้นะคะ มาไว้ตรงกลางหัวเราเลยก็ได้นะคะ ก็ ใส่ได้ทั้งสองแบบนะคะ หรือว่าจะเอาด้านนี้ขึ้นก็ได้ ด้านนี้ขึ้นก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะถักไม่ยากนะคะ เข็มกับไหมนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เบอร์3เบอร์4ไปได้หมดนะคะ ไหมพรมก็ได้นะคะได้ นะคะ แล้วก็ไหมตัวที่พี่นางใช้ก็เป็นไหมที่เหลือนะคะ ก็เป็น ไหมคอตตอนซอฟต์นะคะ ขนาดประมาณ4พายนะคะ ใช้เป็นไหมพรมก็ได้นะ เข็มที่ใช้นะคะ วันนี้ใช้เป็น3/0นะคะ 3/0 มีกรรไกรนะคะ มาร์คเกอร์นะคะ เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเข็ม นะคะ เข็ม ที่ใช้เย็บนะคะ แล้วก็ตัวด้ายเห็นไหมเอ่ยนะคะ เข็มนะคะแล้วก็ด้ายนะ แล้วก็มี กระดุมนะคะ กระดุมไม้กระดุมนะคะ มีแบบไหนให้ใช้แบบนั้น สีนะคะ ใช้เป็นสีเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น2สีนะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มงานกัน เริ่มงานนะคะ เราจะมัดไหมก่อนนะคะ มัดไหมเป็นโซ่หนึ่งแน่นๆก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะให้เราถักทั้งหมด 92 โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ขึ้น 92 โซ่นะคะ ก็ หาร 6 แล้วลงตัว แล้วบวกอีก2นะคะ บวกอีก2นะคะ จะเป็น 92 โซ่ ถ้าคนไหน รอบหัวเยอะกว่านี้ ก็ให้เพิ่มนะคะ เพิ่มแล้วให้หาร 6 แล้วลงตัวบวก2นะคะ หัวเล็กเหมือนกันนะคะ ก็ให้ลดลงมาก็ได้ แล้วหาร 6 แล้วลงตัว แล้วก็บวกเพิ่มอีก2โซ่นะคะ ของพี่นางจะได้ทั้งหมด 92 โซ่นะคะ ถักไปให้ได้ 92 โซ่ค่ะ พอถักครบ 92 โซ่นะคะ ก็ให้เราย้อนมาที่ โซ่ที่ 91 นะคะ ถัก single single นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราพันหัวเข็ม นะคะ ให้เราเว้นข้างล่างนะคะ เว้นข้างล่าง2หลัก 1 2 ไปหลักที่3นะคะ ถัก double crochet นะคะ1ครั้ง คั่นด้วยโซ่3ถัก double crochet อีก1ครั้งลงในหลักเดิม นะคะ เท่ากับว่า1หลักจะมี2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ โดยคั่นด้วยโซ่3ต่อไปนะคะ เว้นข้างล่าง2หลัก 1 2นะคะ ไปหลักที่3ถักซิงเกิล นะคะ ต่อไปนะคะ เว้น2หลัก เราจะถักลงในหลักที่3พันหัวเข็มนะคะ สอดลงไปในหลักที่3ถัก double crochet นะคะ1ครั้ง คั่นด้วยโซ่3อีก1ครั้งในหลักเดิม ดูไม่ทันให้กดย้อนนะคะ อยู่แบบนี้นะคะ ต่อไปเว้น2หลักไปหลักที่3ถักซิงเกิล ลายนะคะ หน้าตาลายจะออกมาแบบนี้นะ ดูใหม่อีก1ครั้งนะคะ เว้นข้างล่าง2หลัก ถัก double crochet ในหลักที่3 คั่นด้วยโซ่3นะคะ อีก1ครั้งในหลักเดิม เว้น2หลักลงซิงเกิลในหลักที่3เราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงสุดแถวเลยหน้าตาลายจะเป็นแบบนี้นะคะ มาเจอกันตอนท้ายแถวค่ะ ท้ายแถวนะคะตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้เราจะถักซิงเกิลนะคะ1ครั้ง หลังจากนั้นนะคะเราจะไม่ถักโซ่1นะให้เราพลิกชิ้นงานเลย หมุนงานนะ ถัก double crochet นะคะลงในช่องว่างตรงนี้7ครั้ง นี้ครั้งที่1นะคะ2 3 4 5นะคะ ตัวที่6ตัวที่7นะคะถักทั้งหมด7ครั้งลงในหลักเดียวกัน double crochet นะคะหรือว่าพอ1คอนั่นเอง พอเราถักครบ7หลักเสร็จแล้วนะคะให้เราลง ลอหอนะคะตรงซิงเกิล จะเป็นซิงเกิลของตัวตรงนี้นะคะให้เราลอหอหรือตัว C ลอดผ่าน ในช่องนี้นะคะ พอลอดผ่านเสร็จแล้วถัก double crochet ในช่องว่างตรงนี้ ให้เหมือนตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด7ตัว ตัวที่1นะคะ ดูไม่ทันให้กดย้อนนะ2 3 4 5 6นะคะ แล้วก็7พอครบ7เสร็จแล้วลง ลอหอนะคะหรือตัว C ในหลักที่เป็นซิงเกิลก่อนพลิกงานเมื่อกี้นะคะ พอเราลงเสร็จแล้วเราก็ถัก double crochet 7หลัก ลงด้วยลอหอ นะคะหรือตัว C slip stitch นั่นเองนะคะถักแบบนี้นะคะไปจนจบแถวตรงนี้เลย จนถึงโทษนะคะ จนถึงตำแหน่งท้ายแถวของตรงนี้ค่ะ หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะลอหอนะคะ เป็นตัว C ลอดผ่านแบบนี้นะคะ ลายที่ได้นะคะจะอยู่ประมาณนี้ นะคะต่อไปนะคะให้เรา ถัก ข้างบนนะคะก็คือพลิกงานมาอย่างนี้นะคะให้เราถักช่วงนี้นะคะ งานที่เราถักให้เราพลิกลงไปข้างล่างนะคะ ลายนะคะตั้งแต่เราถักลายพัดขึ้นมาเนี่ยเราจะนับเป็นแถวแรกก็คือแถวนี้ ก็คือแถวแรกนะคะแถวที่1นะเราจะเริ่มนับตั้งแต่แถวนี้นะคะ ต่อไปนะคะเหลืออีกครึ่งแถวนะคะก็ให้เราพลิก งานในลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นนะคะให้เราพันหัวเข็มนะคะถัก double crochet นะคะหรือว่าตัว F นั่นเองพอ1คอนะคะลงช่องว่างตรงนี้เลย นะคะตรงนี้เลยเราจะถักทับตรงนี้ไปเลยนะ7ครั้งนะคะตรงนี้ตัวนี้นะคะเป็นตัวแรกตัวที่1นะคะ2 3 4นะคะ ตัวที่5ค่ะ ตัวที่6นะคะ แล้วก็ตัวที่7นะคะ พอครบ7เสร็จแล้ว ตัวที่เราจะลง ก็คือช่วงที่เราลงซิงเกิลตั้งแต่เราถัก แถวก่อนมาไม่ใช่แถวที่1นะก่อนแถวที่1นะคะก็ให้เราลงตรงนี้เลยตำแหน่งตรงนี้นะลงเป็นตัว C รอหอลอดผ่าน นะคะ แล้วเราก็ถัก double crochet ในช่องว่างแบบนี้อีก7ครั้ง1 2นะคะ3ดูไม่ทันให้กดย้อนนะคะ4นะคะ5 5ไม่เอ่ยเดี๋ยวพี่นางดูก่อนนะ6นะคะ ตัวที่6แล้วนะต่อไปนะคะตัวที่7แล้วเราก็รอหอในตำแหน่งที่เรารอหอ ก่อนหน้านี้จะอยู่ตรงตำแหน่งกันพอดีก็คือตรงนี้นะคะ รอหอลอดผ่านเข้ามา อย่างนี้นะคะต่อไปเราก็ถัก7ตัวลงตรงนี้รอหอ7ตัวแล้วก็รอหอสลับกันไปจนจบแถวที่1ค่ะ ท้ายแถวที่1นะคะเราก็รอหอในตำแหน่งแรกที่เราขึ้นไปของแถวที่1เลยรอหอนะคะ ลอดผ่านเข้ามาทีนี้นะคะเราจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนก็ได้นะหรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ก็ ถ้าเราเปลี่ยนสีนะคะก็จะดูสวยไปอีกแบบนึงนะคะ พี่นางใช้เป็นสีขาวนะทีนี้นะคะสีครีมนะคะ ปลายไหมนะคะเผื่อเก็บเหมือนเดิมสอดเข้ามาลอดเข้ามา ในห่วงนะคะทีนี้เราก็ดึงให้ห่วงเขาปิด อย่าลืมนะคะว่าปลายไหมเราต้องเหลือเผื่อเก็บด้วยนะหลังจากนั้นนะคะให้เราลงซิงเกิลนะคะทุกตัวเลยก็คือตรงนี้จะมี7ตัวใช่ไหมคะก็ให้เราลงซิงเกิลทั้งหมด7ตัวนะคะ7ครั้งเริ่มจากตรงนี้เป็นตรงแรก สอดเข้าไปนะคะเก็บปลายไหมทั้ง2ตัว2เส้นเลยนะคะ1ครั้งแล้วนะตรงนี้พี่นางอาจจะลุยนิดนึงนะต่อไปนะคะหลักที่2เก็บปลายไหมเหมือนเดิม เวลาเราถักซิงเกิลนะคะซิงเกิลจะมีเท่ากันกับจำนวน double crochet นะคะ double crochet นะ3แล้วนะคะต่อไปตัวที่4 5นะคะ6นะคะ ปลายไหมนะคะถ้าเราคิดไว้อยู่แล้วให้เราตัดนะคะต่อไปนะคะตัวที่7ตัวที่7เราคิดไว้อยู่แล้วนะคะให้เราตัด ตัวนะคะ ตัดปลายไหมตัดปลายไหมตัวนี้ออกนะ ต่อนะคะตรงที่เรารอหอนะคะรอหอระหว่างลายนะคะเราก็ลงซิงเกิล นะคะเป็นตัวที่8 9นะคะถักต่อไปเลย10ตัวนะคะตัวที่10 11นะคะ ของพี่นางจะเกี่ยวเส้นมานะ11 12เราถักไปทั้งหมด13นะคะ ก็สังเกตง่ายๆก็คือเราจะเหลือไว้แค่2โซ่2โซ่ก็คือ2โซ่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราถัก double crochet ลงในช่องที่เรารอหอระหว่างลาย1ครั้ง โซ่3ช่วงตรงนี้นะคะ เราจะถักเป็น เหมือนลายที่เราขึ้นมาแรกๆก่อนที่เราจะขึ้นแถวที่1เพื่อที่จะทำช่องว่างนะคะ ถัก double crochet ตัวนี้ให้เป็นลายพัดนะคะ พันหัวเข็มนะคะ ถัก double crochet อีก1ครั้ง ลงในหลักเดิมก็คือตรงนี้ ลายนี้ไม่ยากนะคะ ถ้าไม่กดข้ามนะ ต้องแรกๆต้องดูนะคะ ถ้ากดข้ามนะคะ ก็อาจจะทำผิดนะคะ ต่อไปนะเรานับต่อนะคะ1 2 3นะคะ1 2ลงหลักที่3นะคะซิงเกิล เราถักซิงเกิลทั้งหมด3ครั้งนะ เมื่อกี้ครั้งที่1ใช่ไหมคะโทษนะคะ ต่อไปครั้งที่2ครั้งที่3นะคะ พอครบ3ครั้งใช่ไหมคะ จะเหลือตรงนี้2ครั้ง ก็คือ2โซ่ ให้พันหัวเข็มนะคะ ข้าม2โซ่ตรงนี้ไป ไปลงตรงตัวที่เรา ห่อนะคะ ตัว C ระหว่างลายเหมือนเดิม ถัก double crochet นะคะ1ครั้ง หรือพอ1คอนะคะ พันในโซ่3พันหัวเข็มอีก1ครั้ง ถักตัวพอ1คอนะคะ หรือ double crochet อีก1ครั้ง ลงในหลักเดิม นะคะ แล้วเราก็ถัก single crochet นะคะ ในหลักที่3นับจากตรงนี้เป็นหลักแรก1 2 3ลงซิงเกิลตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะคะ พอครบ3เสร็จแล้วถัก double crochet นะคะ ลงกลางลายตรงนี้คั่นระหว่างลายนั่นเอง1ครั้ง คั่นด้วยโซ่3ไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วก็อีก1ครั้งนะคะ double crochet ลงในหลักเดิม ข้าม2หลักลงหลักที่3ถักซิงเกิลครั้งที่1ครั้งที่2โทษนะคะ ต่อไปนะคะ ครั้งที่3แล้วเราก็ถัก double crochet ลง ตรงตัวที่เรารอหอเหมือนเดิม1ครั้ง คั่นด้วยโซ่3อีก1ครั้งลงในหลักเดิม double crochet นะคะ แบบนี้ แล้วก็เว้น2หลักไปหลักที่3ถักซิงเกิลครั้งที่1 2แล้วก็3นะคะ ถักแบบนี้นะคะ ไปจนได้ครึ่งแถวของแถวที่2ครึ่งแถวคือตรงไหนนะคะ คือตรงช่วงก่อนที่เราจะหมุนมาถักฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะที่พี่นางบอกให้ถักจนถึงตรงท้ายแถวของครึ่งแถวของแถวที่2นะคะ ตรงนั้นนะคะพี่นางบอกผิดนะ ก็ เราถักมานะคะ จนเหลือ2ช่วงสุดท้าย2ช่วงลายสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราหยุดตรงลายตรงนี้นะคะ ลายตรงนี้ นะคะ ให้เราข้าม1 2ถักซิงเกิลนะคะ ในหลักที่3ตรงนี้ ยาวไปนะคะ ตัวที่1นะ2 3 4 5นะคะ6 7 8 9 10 11นะคะ12 13นะคะทั้งหมด13นะพอครบ13เสร็จแล้วนะคะเราก็ให้เราถักอ้อมไปเลย นะคะตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เราล้อหออ้อมมานะคะ เป็นตัวที่14ก็คือตรงกลางระหว่างลายเราจะใช้ มาร์คเกอร์คั่นไว้ก่อนก็ได้นะคะตรงนี้นะ เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นตรงกลางนะ ระหว่างแถวนะคะต่อไปนะคะพอเราถักจนจบครึ่งแถวแล้วเราเหลืออีกครึ่งแถวนะคะถึงจะจบแถวที่2ก็ให้เราถักเหมือนเดิม ในที่นี้ก็คือเราจะถักซิงเกิลแบบนี้นะคะไปให้ได้ช่วงลายที่เท่ากันก็คือถักแบบตรงนี้เลยโทษนะคะหมดนะ นี่ค่ะถักมาจนถึงตรงนี้ เหมือนเดิมนะคะ ถักเลยยาวนะคะยาว โทษนะคะ พอเราถักมาอยู่ในช่วงตำแหน่งเดียวกันก็คือทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนะคะ เราจะเหลือตรงนี้ไว้2โซ่นะคะก็ให้พันหัวเข็มนะคะถักลงตรงที่เราสลิป นะคะ slip stitch ก็คือรอหอนะคะถัก double crochet 1หลักคั่นด้วยโซ่3เราก็จะถักเหมือนข้างล่างเลยนะคะพันหัวเข็มถักอีก1ครั้งลงในหลักเดิมนะคะ เว้น2หลักไปหลักที่3ถักซิงเกิลตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะคะ พันหัวเข็มนะคะข้าม2หลักนี้ไปลงตรงกลาง ระหว่างลายของแถวที่แล้ว คั่นด้วยโซ่3อีก1ครั้งลงในหลักเดิม double crochet นะคะ ข้าม2หลักไปหลักที่3ซิงเกิลครั้งที่1 2แล้วก็3นะคะแล้วเราก็ถักเหมือนเดิมเลยก็คือถักแบบนี้ลงระหว่างลายนะคะจน มาถึง ช่วงตรงนี้เดี๋ยวเรามาถักตรงนี้พร้อมกันอีกทีนึงค่ะ พอมาถึงช่วงก่อนท้ายแถวที่2นะคะที่พี่นางบอกไปเมื่อกี้ นะคะเราก็ถักตรงช่วงกลางลายตรงนี้เหมือนเดิม นะคะซิงเกิลไม่ใช่ซิงเกิลนะ double นะคะ double crochet 1ครั้งคั่นด้วยโซ่3อีก1ครั้งลงในที่เดิม พอลงในที่เดิมแล้วเราจะเหลือ2ช่วงลายตรงนี้ใช่ไหมคะเว้น2หลักไปหลักที่3แล้วเราก็ถักยาวเลย2 3 4 5นะคะ6 7 8 9 10 11 12นะคะ แล้วก็13 13นะคะ14ก็คือตรงนี้ให้เราถักลงไปเลยนะคะ ให้เป็นหลักที่14นะคะก็คือช่วงที่เรา หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง แล้วเราก็รอหอ ตัวสีลอดผ่าน แบบนี้นะคะคือจบแถวที่2นะจบแถวที่2นะคะ ต่อนะคะตรงนี้นะ ต่อไปนะคะเราจะขึ้นช่วงลายเหมือนเดิมนะคะตรงนี้เราขึ้นเรารอหอตัวซีลอดผ่านมาใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะรอหอลอดผ่านมาถักโซ่หนึ่งนะคะลงซิงเกิลเหมือนเดิม ถักยาวไปเลยนะคะหลักละ1ครั้ง หลักละ1ครั้งนะ single crochet นะคะมาจนถึง ช่วงตรงนี้ เราจะเหลือสองช่องตรงนี้ไว้นะคะ ตรงถักมาถึงตรงนี้นะตรงนี้นะคะ พอมาถึงช่วงที่พี่นางชี้บอกจุดเมื่อกี้นะคะก็ เราก็จะพันหัวเข็มนะคะถัก double crochet ลงในช่องว่างตัวนี้ทั้งหมด7หลัก7ครั้งนั่นเองตัวนี้เป็นตัวที่1นะคะ อย่าลืมเว้นตรงนี้นะ2หลักนะคะ2 3นะคะ4 5นะคะ6หลักที่7นะคะ พอครบหลักที่7เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีโซ่ซิงเกิลตรงนี้นะจะมีทั้งหมด3ช่องใช่ไหมให้เราลงตรงกลาง1 2 3ใช่ไหมคะ ให้เราลง slip stitch นะคะในช่องที่3ก็คือตรงนี้ นับดีๆนะมันจะมี1 2 3 4 5นับตามโซ่ก็ได้นะคะตามโซ่นะดูใหม่หนึ่งครั้งนะคะ1 2 3 4 5มีทั้งหมด5โซ่5ช่องตรงนี้ ให้เราลงช่องที่3 slip stitch นะคะหรือ ว่ารอหอตัว C นั่นเองแบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะถักอีก7ครั้งตรงนี้1 2ข้ามมาถักตรงนี้เลยนะคะ พอเราตัว C ลอดผ่านข้ามมาถักลายเลย3 4 5 6 7นะคะ พอครบ7เสร็จแล้วนะคะเราก็ลงเหมือนเดิมนับเอาก็ได้นะ1 2ลงช่องที่3รอหอตัวสีลอดผ่าน แล้วเราก็ข้ามตรงนี้มาถักลายนะคะ double crochet อีก7หลักยาวไปนะคะยาวไป จนมาถึงช่วงตรงนี้เดี๋ยวเรามาถักตรงนี้พร้อมกันอีกหนึ่งทีค่ะ พอมาถึงตำแหน่งนะคะ ตรงก่อน marker ก็คือเราอ้อมมา เราเริ่มแถวนี้มาใช่ไหมคะลายตรงนี้มาถึงกลางแถวก่อนกลางแถวนะคะ พอเราถักช่วงลายตรงนี้ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็ให้เราเว้น2หลัก1 2ถักหลักที่3นะคะ หลักที่3แล้วเราก็ถัก X นะคะ อ้อมมาจนถึงตำแหน่งของฝั่งนี้นะคะ หลักละ1ครั้งเลย ยาวนะคะ ยาวไป รวมทั้งหลักที่เราใส่ marker ไปด้วยนะคะ ถัก X ลงไปเลย ยาวนะคะ เจอกันอีกทีตรงช่วงก่อนที่จะขึ้นลายของฝั่งนี้ค่ะ พอเราถักอ้อมมานะคะ มาถึงตำแหน่งที่เราจะขึ้นลายของอีกฝั่งนี้นะคะ ของฝั่งนี้นะ เราเว้น2หลักนะคะ1 2นะคะ ถัก double crochet อีก7หลักลงในช่องว่างตรงนี้2แล้วนะคะ3 4 5นะคะ6 7นะคะ พอครบ7เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเว้น2หลักเหมือนเดิม1 2เราไปเดี๋ยวนะคะ ไม่ใช่พี่นางอธิบายผิดนะตรงนี้นะคะ ก็ให้เรานับหลักเหมือนเดิมก็ได้ ถ้ากลัวหลง1 2 3นะคะ ลงหลักที่3เป็น slip นะคะ stitch แบบนี้นะคะ ก็คือตัว C นั่นเอง เราก็ข้าม2หลักตรงนี้ถักอีก7หลักเหมือนเดิม2แล้วนะคะ3 4 5 6นะคะ หลักที่7นะคะ1 2 3นะคะ ลงหลักที่3ตัว C เหมือนเดิมนะคะ เราถักแบบนี้นะ ไปจนถึง โทษนะคะ เสียงรถดังนะ มาจนถึงช่วงลายตรงนี้ เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้อีกหนึ่งทีค่ะ พอมาถึงสุดแถวนะคะ สุดแถว สุดท้ายเลยนะคะ เราตรงนี้ช่วงลายสุดท้าย เรานับนะคะ1 2ลงหลักที่3นะคะ ถักซิงเกิลเลย ตัวนี้เราจะไม่ รอหอนะคะ ไม่ลอดผ่านนะคะ ก็คือจะถักเป็นซิงเกิลไปเลยนะคะ ยาวนะคะ ยาวไป ถักยาวไปนะคะ ยาวไปจนถึงท้ายแถวตรงนี้ค่ะ พอมาถึงตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เราก็จะมารอหอตรงตำแหน่งแรกนะคะรอหอ เข็มนะคะ สอดเข้าไปควักลอดผ่าน เข้ามา แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ตัดไหมนะคะ ตัดไหมเลย ตัดไหมนะคะ แล้วก็เผื่อปลายไหมไว้เก็บไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ แถวที่ใหญ่กว่านี้ ลายที่เยอะกว่านี้ให้เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเย็บกระดุมติดกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเย็บกระดุมนะคะ เย็บกระดุมตรงนี้นะคะ พี่นางยังไม่ได้เก็บนะ เราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะ ส่วนกระดุมนะคะวันนี้นะคะ พี่นางใช้เป็นกระดุมไม้นะคะ กระดุมไม้เราก็วางฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วแต่เรานะคะ ก็ให้เราวางตำแหน่ง ตรงช่วงก่อนจะขึ้นแบบนี้นะคะ เวลาเราเย็บนะคะ ถ้าเรา ขมวดปมได้ตรงนี้นะคะ เล็ก แล้วเวลาเราเย็บไปเนี่ย จะทำให้เขา ไม่อยู่ ก็คือล็อกไม่อยู่นะคะ ก็ให้เราเหลือปลายไว้ อย่างสมมุติเราเย็บนะ เราเย็บแบบนี้นะคะ สอดขึ้นไป สอดขึ้นไปนะคะ ให้เราเหลือปลายตัวนี้ไว้ เพื่อที่จะมัดให้เขาอยู่นะคะ ก็คือถ้าเราขมวดปมไว้เนี่ยบางทีเขาหลุดนะคะ เพราะว่าเส้นเขาเล็กแล้วสามารถ ลอดผ่านตัวไหมตัวนี้ได้นะคะ ก็ เย็บนะคะ เย็บ เย็บหลายๆทบนะ หลังจากที่เราเย็บอยู่แล้วนะคะ เราก็เอาปลายเชือกนะคะ ไม่ใช่ปลายเชือกนะ ปลายด้ายนะคะ ทั้งสองอันนะคะ มัดเข้าหากัน นะคะ เพื่อล็อกให้ตัวกระดุมเขาอยู่นะ คะ แล้วเราก็ตัดออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกฝั่งนึงก็เอา marker ออกนะคะสำหรับคนที่ใส่ marker ไว้นะ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ งานตัวนี้นะ ที่คาดผมนะคะ เวลาเราใส่นะคะ เราก็จะอ้อมไปตรงท้ายทอยใช่ไหม เราก็จะเอาตัวนี้นะคะ ล็อกเข้ากับตัวห่วงตัวนี้นะคะ ห่วงตัวนี้เห็นไหมเอ่ย นะคะ ห่วงตัวนี้เลย นะคะ สอดเข้าไป นะคะ ก็กระดุมนะคะ ถ้าชิ้นงานเราที่เราถักช่วงตรงนี้กว้างนะคะ ก็ให้เอากระดุมที่ตัวใหญ่นิดนึงนะคะ เลือกกระดุมนะคะ ให้เขาสามารถล็อกอยู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ งานตัวนี้ ผลงานชิ้นนี้นะคะ พี่นางฝากเนื้อฝากตัวเหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปมานำเสนอด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ